สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีบ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้หนุ่มเฮงมุกดาหารชุดสองตัวล่างเฮาเบิ่งไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งชุดสามตัวบนเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องสามตัวบนเน้นๆของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาจ้าบนเน้นๆว่าซั่นหกเจ็ดสามว่าซั่นสองตัวเจ็ดสาม สามเจ็ดแล่นข้างเทิงหกกับเจ็ดว่าซั่นจ้าจากแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของหนุ่มเฮงมุกดาหารอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรใหม่ ใบดำว่าซั่นแอดโดแปดทิศเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นห่างหายไปโดนเพิ่นกลับมาละจ้าพี่น้องจ้าแอดโดแปดทิศเพิ่นบอกว่างวดนี้สามแปด สี่แปด ห้าแปด สามตัวกะเก้าสามแปด เก้าสี่แปดและเก้าห้าแปดแลนเน้นๆแปดกับเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดโดแปดทิศเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของแอดโดแปดทิศอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง แอดเด็กหลังเขาเอ็ดเขากับคนหลังเขาคนละแอดเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเพิ่นก็มีหลายชื่อหลายอาจารย์เนาะจ้าพี่น้องซอยๆยายไปสีจำแม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นหลายอาจารย์มากเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดหลังเขาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มา เพิ่นวงกลมให้สี่เจ็ดกับห้าเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็สี่ห้าห้าสี่เนาะจ้าออกห้าเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าที่เพิ่นมักที่สุดเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องแอดหลังเด็กหลังเขาเพิ่นบอกว่าแลนเด่นหลักสิบก็คือสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาก็สามแปด สามเก้า สี่สามและสี่เก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นสุดๆก็คือสามแปดกับสามเก้าว่าซั่นจ้าที่เพิ่นมักเนาะเพิ่นตัดออกมาเหลือสามแปดกับสามเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จากแนวทางเด็ดหลังเขาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กาพิจารณาเป็นแนวทางคันผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นดูแคปหน้าจอเป็นแนวทางชุดนี้ยายไปสีก็ได้ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้างวดที่แล้วเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งข้างเทิงว่าซั่นจ้างวดที่แล้วให้หนึ่งหลุดเนาะจ้ะงวดนี้ให้ห้าว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้แนวทางแลนข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้ห้าหามาห้าแปดมาอีหลีบ่จ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแลนบนระยะสั้นอีกเจ้าหนึ่งอาจารย์อาจารย์ท่านนี้เพิ่นก็น่าจะแม่นอยู่เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าว่าซั่นเนาะจ้าออกเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นข้างเทิงงวดนี้ให้หามาหลักสิบอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึมหรือว่าผู้ใดมีตัวใดเด็ดตัวใดดีก็เอามาจวดจาดใส่กับเลขแล่นหาเพิ่นใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของตีเหล็กเนาะจ้าพี่น้องเนาะตีเหล็กเพิ่นบอกว่าเด่นร้อยแปดสิบกับเด่นหกเด่นหน่วยก็หนึ่งกับสามจับมาจ้าพี่น้องแปดหกหนึ่งและแปดหกสามจากแนวทางชุดสามตัวตรงโตดของตีเหล็กว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของตีเหล็กอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าสามตัวเน้นๆว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าแต่ว่ายายไพศรีไปเห็นงวดนี้เห็นงวดนี้งวดแรกเนาะจ้าพี่น้องซอยกันเบิ่งเนาะจ้าคันมักกะจวดจาดได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ห้าเก้าเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดว่าซั่นห้าเจ็ดเก้าและแปดเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นให้แต่ว่ายายไพศรีบ่เห็นเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้งวดแรกเห็นเฮามาเบิ่งกันจ้าว่าเพิ่นสิให้เข้าบ่เนาะจ้าเพิ่นให้มาศูนย์ศูนย์เก้ากับหกศูนย์เก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นไปเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าน่าจะเป็นเลขคนคลอดลูกในรถเนาะจ้าพี่น้องวันนี้เนาะจ้าเลขคนคลอดคลอดลูกในรถก็คือหกเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของช่างนดสอบคำนวณว่าซั่นจ้างวดที่แล้วให้สี่กับสามหลุดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าช่างนดเพิ่นว่าเนาะหลุดก็คือหลุดเนาะจ้าพี่น้องบ่ต้องมาตั๋วเฮาเพราะว่าการลงทุนเป็นการเสี่ยงห้ามตั๋วกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้ให้หกกับเจ็ดว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดมักอาจารย์ท่านใดก็พิจารณาดีๆก่อนเนาะจ้าพี่น้องก่อนเฮาจะจวดจาดฟาดบึ้มเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดคนเค็มว่าซั่นสิบหน่วยล่างเพิ่นมีหลายสูตรเนาะจ้ะเอาสูตรทดลองเพิ่นก่อนเนาะจ้ะสูตรใหม่สิบหน่วยล่างสูตรใหม่ว่าซั่นเจ็ดห้าหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกะหลักหน่วยข้างล่างจากแนวทางแอดคนเค็มว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรเก่าของเพิ่นเนาะจ้าจากแนวทางแอดคนเข้มว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วห้า หกเก้าศูนย์มาตัวสั่นเขาหาเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าห้า สี่แปดเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งไม่สิบก็หน่วยล่าง แอดคนเข้มสูตรสองเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางสูตรเก่าของเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดมะยมแดงว่าสันจ้าพี่น้องจ้าแอดมะยมแดงงวดนี้เด่นหกว่าสันจ้าเพิ่นว่าสามหกเก้าหกศูนย์หกเน้นแปดหกว่าสันจ้าสามตัวศูนย์แปดหกและเก้าแปดหกจวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าโค้งสุดท้ายว่าสันจ้าผู้ใดรอเนาะจ้าชุดโค้งสุดท้ายของไทยย่อผ้ารวยหรือว่าย่ออินเตอร์เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าบนเด่นสี่กับแปดว่าสันจ้าฟันสี่ว่าสันจ้าพี่น้องจ้าสามตัวบนสามสี่แปดห้าสี่แปดหกสี่แปดสองตัวสี่แปดหกสี่ หกแปดกันห้าแปดล่างเด่นสุดๆเก้าห้าว่าสันเด่นเก้ากับห้าเนาะจ้าฟันเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้ากันเก้าเจ็ดฟันบนล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้าฟันยออินเตอร์บนล่างหกสี่แปดสองตัวสี่แปดข้างล่างเก้าห้ารวยๆเด้อว่าสันผู้ใดมักชุดนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายชุดสามตัวและสองตัวเน้นของยออินเตอร์เนาะจ้าผู้ใดรอจวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้จับมัดร่วมมาสั่นจ้าแอดนมกับอาจารย์เอกสิทธิ์ ไม่เด่นบนไม่ปักหลักว่าสั่นพี่น้องจ้าอาจารย์เอกสิทธิ์เด่นบนบ่ปักหลักเก้าศูนย์สองเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้ามาตามต่องวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นจับมัดให้ สามโตกับแอดนมเนาะจ้าศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดหก ศูนย์ สองแปดสาม สองแปดสี่ สองแปดห้า สองแปดหก เก้าแปดสาม เก้าแปดสี่ เก้าแปดห้า เก้าแปดหก สองตัวเพิ่นกับแปดสาม แปดสี่ แปดห้า และแปดหก เน้นสุดๆกับเก้าแปดสาม กับ เก้าแปดห้าว่าสั่นแปดสามและแปดห้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเพิ่นเอาอาจารย์เอกสิทธิ์กับแอดนมมามัดร่วมกันได้ออกมาแบบนี้ผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าปลาม่วงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าให้ผมมาเพิ่นเลขเพิ่มมาอีกชุดเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้ากะ แปดห้าแปดข้างล่างหกเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของป้าม่วงก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางอันนี้ยายไพศรีบ่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเนาะจ้าเขาเจ้าลงมา ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ยายไพศรีก็เอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างว่าซั่นจ้างวดที่แล้วหน่วยล่าง ให้ห้าให้เจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องเข้าอีหลีเนาะจ้าออกห้าเจ็ดว่าซั่น งวดนี้หน่วยล่างเจ็ดคือเก่าจ้าพี่น้องก็จวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งเนาะจ้ามักตัวใดก็จังจวดตัวนั้นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างงวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะสองตัวล่างตรงๆว่าซั่นงวดนี้มาหน่อยมากจ้าพี่น้องจ้าสองสี่สองห้าสองศูนย์สองหนึ่งและสองสาม ห้าคู่จ้าพี่น้องบ่หลายจวดจาดฟาดบึ้มของเพิ่นบ่น่าจะหลุดเนาะจ้าเนาะตรงๆคือตรงๆเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเพิ่นจับหลักหน่วยและหลักสิบให้เรียบร้อยเนาะจ้าเนาะหาชุดจ้าพี่น้องสองสี่สองห้าสองศูนย์สองหนึ่งและสองสามจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดจ้า อันนี้บ้านณเลสวนณณลิสอนณบ้านสวนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าข้างเทิง แปดเจ็ดหนึ่ง สองโตเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเน้นสุดคือเจ็ดหนึ่งว่าซั่นข้างล่างหกสองโตเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดเฟกว่าซั่นจ้าพี่น้องคลิปนี้จะยาวแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกเลขประจำวันที่หนึ่งมีนาว่าซั่นแอดเฟกเพิ่นว่าสองเจ็ดแปด สองตัวกะเจ็ดแปดข้างล่างกะห้าเก้า สามหกและสามเก้าจากแนวทางของแอดเฟกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าพอนำดำว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าข้างเทิงเด่นแปดว่าซั่นสองแปดหกและหนึ่งแปดหกข้างล่างกะเด่นแปด แปดหนึ่ง แปดสองและแปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าไปยายไปซีไปหาลอตได้ หกแปดมาสองใบจ้าพี่น้องจ้าถ้าจะได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าใจสั่งมาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของชายกรูเนาะจ้าพี่น้องเนาะใจสั่งมา สามตัวหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ด เก้าหกศูนย์ สี่เจ็ด สี่ สี่แปดสาม สองสี่เก้า เก้าเจ็ดเจ็ด แปดเก้าแปด สองตัวบนกันล่าง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และแปดเก้า จากแนวทางใจสั่งมาของแอดชายกูเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานชุดนี้จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดตะวันท่อแสงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเม็ดเดียวแขนๆสามหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดนี้ก็สิคืนงวดว่างหันก็คืนเก้าเจ็ดว่าซั่นงวดนี้สามหาก็สิคือเก่าละเนาะว่าซั่นเจ้ามือเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดสามตัวเพิ่นเนาะจ้าชุดสามตัว หกห้าสาม เจ็ด สามห้า แปด ห้าสามแปดเม็ดเดียวสามหาว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องทั้งสามตัวและสองตัวบนล่างจัดมาให้เรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าชุดสามตัวเต็งโตสิบแปดชุดของแอดนันแอดนัทเพิ่นก็หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าผู้ใดก็ยังมักแนวทางของเพิ่นอยู่เนาะจ้าก็จวดจาดแคปหน้าจอได้เลยจ้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามแปด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดแปด สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งแปด สี่สามแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดแปด ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งแปด ห้าสามแปด ตัวเด่น สี่หนึ่งแปด ตัวเดียวแขนๆจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สองตัวเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด หนึ่งสาม หนึ่งแปด และสามแปด จากแนวทางแอดนันวสันเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานแอดนันแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ล่างสูตรห้าวสันจ้างวดที่แล้วเข้าเจ็ดห้างวดนี้เก้าแปด สามแปด หนึ่งแปด และห้าแปด จากแนวทางตามล็อกสายเพเทพารักษ์วสันเนาะจ้าเนาะ ต่อไปแล้วจากคนเข้มวสันจ้าพี่น้องจ้าล่างเม็ดเดียวหาวสันจ้าคนเข้มเพิ่นว่าสองตัวล่างห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์และห้าหนึ่งจากแนวทางแอดคนเข้มผู้ใดติดตามแนวทางแอดคนเข้มแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยเวฟคนรักงูบ่รู้ว่าสูตรเดียวกันกับหนึ่งในสามบ่เนาะจ้าแต่ว่าบ่น่าจะแม่นเพราะตัวเลขบ่คือกันเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเจ็ดห้าห้าเจ็ดคือกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า สนับสนุนสลากกินแบ่งเด้อทายสองตัวว่าซั่นข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องสามห้า ห้าสาม สามแปด แปดสาม เก้าสาม สามเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะจากแนวทางเว็บคนรักงูอีกสูตรหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นมาหลายสูตรเฮาก็แคปไว้หลายสูตรเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดจังจวดเนาะจ้าพี่น้องเนาะพิจารณาดีๆเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้าคันยายไพศรีหลงปากเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า